สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ ก็จะพามาทัวร์ เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์จุดห้า นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เข้า ไม่ใช่ไม่ได้เข้าเลยไม่ได้มาเช็คนะครับ ก็อาจจะมีสลับ มาเปิด ตัวไว้บ้างนะครับ เออ ก็ มีกิจกรรม Christmas นะครับ ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับ น่าจะอัปเดต เดี๋ยวผมขอดูก่อน สี่วันนะครับนะเห็นชัดไหมครับ ไม่ชัด เดี๋ยวผมปีนให้ดูนะครับ ปีนไม่ได้เหรอ ปีนได้สิ เอ้า ปีนไม่ได้ เอ้ยอึบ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 เออ นี่ครับ นี่ เห็น เห็นซัดไหมครับ ซัด เห็นชัดไหมครับ น่าจะได้ระดับนี้ครับ อีกสี่วันนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปก็เป็นวันอาทิตย์ช่วงเที่ยงนะครับ เออ ได้มีจังหวะมาอัดคลิปนะครับ ก็นะครับ อีกสี่วันนะครับ นับไปเลย ก็ผู้พัฒนาเขาก็จะกดอัปเดตนะครับ ก็ คอยติดตามมานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วน สองจุดห้า นี้ก็ มีสะสมดาวใหม่นะครับ ดาวในที่นี้คือด้านซ้ายบนนะครับนี่ครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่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 ที่ผมเอาเมาส์ชี้ นี่ครับ อย่าลืมมากดแลกนะครับ กดเอาไม่ใช่กดสะสม เหมือนเดิมครับ ใครรีบ หนึ่งดาวเราเยอะห้า Robux ก็กดเอาครับรางวัลก็จะมีดาบได้เป็นดาบหิมะนะครับ เก็บครบสิบสองวันสิบสองครั้งนะขอเรียกว่าสิบสองครั้งดีกว่าครับอ่า ต่อไปก็ เออ อะไรเนี่ยบอมนี่ <laughs> limit limited sale ก็อยู่ร้านค้านะครับ นี่ใครที่ไม่ทันกิจกรรมเอาฮีโร่ตัวนี้นะครับ ก็ต้องซื้อเอานะครับ ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เล่นตัวหลักนะครับอ่ะ ต่อไปก็ อะไรอีกล่ะ แล้วก็มีไอ้อ๋อ budget ไอ้แจกเพชรนะครับนี่ที่เขาตีเนี่ย นี่เดี๋ยวผมไปตีให้ดูนะครับ ใครที่เพชรไม่พอนะครับ ตีได้ครับเห็นไหมครับโอ้ได้เยอะนะครับทำเป็นเล่น ใช้ถ้าใครเล่นคอม ใช้ auto click ก็ได้นะครับ มันตีได้เรื่อยๆเลย นี่ครับ ถ้าใครเพชรไม่ถึงนะครับ ก็มาเอาตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเร็วมากครับ ทำให้เวลาเราแบบ สามารถเอาเพชรเนี่ยไปเปิดโลกได้ครับ เปิดโลกในที่นี้หมายถึงปลดล็อกนี่ครับตรงมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย พวก โลกหนึ่งโลกหนึ่งโลกสองโลกสามโลกสี่โลกห้าโลกหกเจ็ด เนี่ย แล้วก็มีอัปเดต โลกหนึ่งโลกสามนะครับ โลกหนึ่งโลกสองแล้วก็โลกสามนะครับ E คูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับนี่โลกหนึ่งก็จะสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าประสบการณ์ถือว่าเยอะนะครับ ไอตอนผมเล่นแรกๆในสมัยนู้นก่อนที่ Skibidi จะมาเนี่ย ไม่มีคูณ เก็บยากยาก โลกสองก็จะลดตามนะครับ ก็เหลือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นใหม่ก็สามารถ มาเก็บได้ครับ มันก็จะเร็ว โลกสามก็จะลดนะครับ นี่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโลกสี่โลกห้า ไม่น่ามีนะครับ เท่าที่ผมดูของ ช่องของ ผู้พัฒนาเกมนะครับ อ๋อ ไม่มีจริงด้วยครับ ก็นอกนั้นก็ปกติครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเวอร์ชัน สองจุดสอง สองจุดศูนย์ห้า นะครับ สองจุดศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนี่ย Snow Carnival อันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้เหรอ เออ อะไรเนี่ย ยอมรับ อันนี้ไม่รู้นะครับ อ่ะ อ้าว ไม่ได้ number code เหรอเนี่ย โอ้ ถือว่าได้เยอะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นต่อวันนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะนะครับ ในการอัปเดตใหม่ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เดี๋ยวต้องรอกิจกรรม น่าจะอัปเดตใหญ่แล้วครับ นี่กิจกรรม Christmas นะครับ เข้ามา นี่ครับเหลืออีกสี่วัน อ่า ต่อไปผมก็ จะแลกปีกนะครับ เนื่องจากว่าได้สะสมมาสักพักแล้วครับ ได้ใช้สักที เออ เออ เดี๋ยวดาบใหม่ก็น่าจะมาครับ น่าจะประมาณอีกเดือนหนึ่งมั้ง ผมเดานะ ตามแพ็คอะครับ ได้มาแล้วนะครับ หลังจากที่เห็นชาวบ้านเขาใส่กันมาหลายคนนะครับ ผมขอใส่มั่งนี่ โอ้ สุดยอด มันก็จะดูดเลือดเท่าไหร่ โอ้ ตีแรงนะ ถ้าไปเล่น ใช้ได้ครับ ถ้าผมใช้เซตฮีโร่ที่แบบลงหอก็ อ๋อ แต่นี้ผมไม่ได้แบบอัพเลือดนะครับ เดี๋ยวขอลองครับ ไหนล่ะ อ๋อ ไททันทีวีแมนไปเก็บก่อน เออ แล้วผมเดาว่า อันนี้เดานะครับ ผู้พัฒนาเกมเขาน่าจะทำ เดี๋ยวเขาน่าจะเอากิจกรรมที่ได้ฮีโร่ ทีวีแมนอัปเกรดสุดเท่มานะครับ <laughs> เวอร์ชันอัปเกรด ไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่าครับ ผมว่าเขาน่าจะทำนะครับ เพราะว่าเห็นหลาย map ทยอยกันทำมาแล้วครับ map ที่มีกิจกรรม Skibidi นะครับ อ่ะ มาดูเลยครับว่าตีเยอะเท่าไหร่ฮุบ ฮุบ มันก็ มันก็เพิ่มไม่มาก ตามโบนัสของฮีโร่ครับ นี่ได้มาแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มาอัปเดตเวอร์ชันนะครับ สองจุดศูนย์จุดห้า นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ก็รอเล่นกิจกรรม Christmas เลยครับ เพราะว่าเห็นว่าเท่าที่ดูครับมีฮีโร่ตัวใหม่ด้วยแล้วก็มีแจก อะไรมากมายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคูณสอง อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่านะครับ ถ้ามีคูณสอง อี เอ็กซ์ พี นี่ ผมมาเปิดแน่นอนครับ จะงดฟาร์มทางไอ้ Toilet Defense ก่อน อ่ะ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ